สวัสดีครับ นี่คือ insight News กรี๊ดลิซ่าBLACKPINK โผล่ชอปปิ้งสยาม แต่งชิลหน้าสดน่ารักแปลกตา แลนดิ้งเช็คอินประเทศไทยเรียบร้อยสำหรับซุปตาสาวคนเก่งลิซ่าBLACKPINK หรือลิซ่าลิสามโนบาล หลังบินตรงจากเกาหลีใต้กลับบ้านเกิดในรอบหลายเดือน เนื่องจากมีตารางงานและคาดว่าอาจจะอยู่พักผ่อนกับครอบครัวอีกหลายวัน ล่าสุดช่วงสายวันที่ 2 กันยายน 2566 มีแฟนๆ พบเห็นสาวลิซ่าจูงมือเพื่อนสนิทไปเดินห้างช้อปปิ้งใจกลางกรุงเทพ แน่นอนว่าการที่ลิซ่าปรากฏตัวย่อมเป็นกระแส ผู้คนในนั้นต่างแตกตื่น ซึ่งผู้ที่พบเห็นก็ให้ความเป็นส่วนตัวแอบมองไกลๆไม่เข้าไปรบกวนลิซ่า อีกทั้งยังชื่นชมความน่ารัก แต่งตัวชิลๆสบายๆ เหมือนวัยรุ่นเดินสยามทั่วไป อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ